สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุดินแล้วนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ มาดูค่ะว่าความรักของคุณ ช่วงนี้ สิบห้า วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนะคะ โชคชะตาความรักของคุณค่ะ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆที่ส่งกำลังใจเข้ามานะคะ แล้วก็แฟนเพจที่ติดตามกันมาด้วย โอเค ชาวธาตุดินคะรู้สึกว่าช่วงนี้ดูเหมือนคุณจะเริ่มปลงๆกับเรื่องราวประเด็นความรักของคุณแล้วอะนะคะ ที่มันน่าเบื่อหน่ายอะประเด็นความรักที่สามเศร้าอะเราเห็น เราเห็นว่าคุณอะอืมเริ่มพยายามทำชีวิตตัวเองอะให้มันมีความสุขแล้วอะอยากเจอเพื่อนฝูงอยากนู่นนี่นั่น เพื่อให้ลืมความทุกข์ความโศกอะไอเรื่องราวประเด็นของ ของคนรักของคุณอะนะคะ แต่มันก็ยังไม่วาย มันยังไม่วายที่ว่าบางครั้งบางอารมณ์ ของคุณเนี่ยคุณก็ยังไปหวนคิดถึงเขาอยู่อะนะคะ บางคนของชาวธาตุดินอาจจะไป คนรักของคุณอาจจะ อยู่ในสไตล์พวก ไม่ไม่เผลอ ไม่ผัวเผลอไม่เมียเผลอก็เป็นไปได้นะคะหรือแม้แต่ตัวคุณเองชาวธาตุดินแต่เราก็ยังมองเห็นนะว่ายังไงเสียคุณก็ยังคงลืมเขาไม่ได้มากนักสักทีเดียวเพราะว่าด้วยความที่คุณมีความรักมอบให้เขาอะนะคะแล้วบางครั้งบางอารมณ์เท่านั้นเองที่ว่าคุณก็ยังไปคิดถึงเขาอยู่ตลอด แต่คุณก็พยายามจะปลงแล้วอะพยายามจะไม่สนใจใยดีกับไอ้เรื่องราวประเด็นตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่วายอะ พยายามต่อให้ความพยายามไม่สนใจใยดีอะไรก็ตามพยายามปลงแล้วก็ตามแต่ในใจลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยของคุณคุณก็ยังคงคงคง ตัดเขาไม่ลงอะค่ะนะคะบางคนอาจจะไปดิวกับคนที่เขาอาจจะมีพันธะ อยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่า คนคนนั้นของคุณค่ะ โชคชะตาเขาช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนคนนั้นของชาวธาตุดินค่ะ ความรักของคุณกับเขาอ่ะมันต้องพังทลายล้มคืนลงมาเพราะว่าหนึ่งแหละมั่นใจมากแล้วล่ะค่ะว่าเขาอาจจะมีตัวจริงเสียงจริงอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งว่าต่อให้แม้แต่ว่าตัวคุณเองกับเขาว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงกันมาก่อนเนี่ยมันก็น่าจะต้องมีเรื่องราวเรื่องประเด็นอยู่แล้วล่ะว่าเขาน่าจะไปพัวพันหรือมีเรื่องคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างคนสองคนเอ่อคนสองคนนะคะ สิคะว่า เราก็ยังมองเห็นว่าช่วงนี้บางห้วงบางอารมณ์นะเขาก็ยังมีอาจจะแบบว่าอาจจะมีคิดถึงคุณอยู่บ้างแต่จะให้เขามานั่งคิดถึงคุณตลอดเวลาไหมหรือจมปักกับไอ้เรื่องราวประเด็นของของคุณตลอดเวลาไหมมันไม่ใช่ค่ะเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะเขาแค่ว่าบางครั้งบางห้วงอารมณ์เท่านั้นเองที่ว่าเขาอาจจะมีการแบบว่าคงเสียดายวันเวลาเก่าๆอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะเนื่องด้วยจากอืม ก่อนหน้านี้มันมีปัญหากันน่ะ มันก็เลยต้องจบกันมาแล้วก็อาจจะเป็นฝ่ายเขาเองที่เดินออกจากชีวิตชาวธาตุดินไปนะคะเพียงแต่ว่า เนี่ยมันเดินออกมาจากชีวิตชาวธาตุดินไปโดยที่ว่า คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันเป็นความจำเป็นสำหรับเขาด้วยเพราะเนื่องจากหนึ่งแหละเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ มีครอบครัวแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้ชีวิตเขาอะต่อให้เขามีความสุขกับกับคนอื่นหรือ เขาเรียกว่าอะไรสุขกายยังไงก็ตามทีเถอะแต่ในใจลึกๆจริงๆเขาก็ยังคงเสียดายคุณยังคงอาลัยอาวรณ์คุณนะคะเนี่ยที่มองเห็นขึ้นมามันเป็นอะไรที่ว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้นะตรงนี้เลยค่ะ มันเป็นประเด็นหนึ่งด้วยแหละคุณกับเขาอ่ะมันมี ตลอดระยะเวลากันอ่ะมันมีแต่ปากเสียงมีแต่การไม่ลงรอยกัน เข้ากันไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ มันก็เลยเกิดการจบชะงักเกิดขึ้นมาแล้วเราก็เชื่อเหลือเกินว่า คนคนนั้นของคุณอ่ะเขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าของเขาซึ่งเป็นตัวจริงอยู่แล้วดังเดิมอยู่แล้วอ่ะนะคะ มันก็เลยดูย่ำแย่ซะหน่อยแต่ตอนนี้เราก็ดูเห็นว่า เขาก็รู้ชะตากรรมแล้วว่ามันมันเป็นแบบนั้นแล้วเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยณปัจจุบันนี้นะคะทำได้แต่แอบคิดถึงเท่านั้นเองบางห้วงบางเวลา มันก็เลยดูย่ำแย่นิดนึงนะคะความสัมพันธ์ระหว่างชาวดิน พฤษภกันมังกร แย่ๆหน่อยนะ เจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวมาดูนะคะว่า ความในใจของชาวธาตุดินค่ะ คุณมีปากเสียงกันมานะคะ มันก็เลยต้องจบพังทลายลงอะความสัมพันธ์ของคุณอะพอปากเสียงปุ๊บหรืออะไรก็แล้วแต่ มันมันจบลงไปเลยอะค่ะ มันไม่มีการมานั่งตกลงเจรจากันอะไรก่อนเลยนะคะ มันก็เลยทำให้หัวจิตหัวใจของคุณอะความล้มเหลวในชีวิตรักของคุณอะมันมันจบสิ้นละนะคะ แล้วดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็อย่าพยายามยับยั้งชั่งใจอยู่เหมือนกันที่ว่าจะไม่ไปคิดถึงเขา แต่เนื่องด้วยสัจากแรงเขาเรียกว่าแรงปรารถนาของหัวใจความคิดถึงอ่ะมันมันดูช่าง ช่างเยอะมากมายนะคะ มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถทำอะไรได้ทำได้แต่ว่าอาจมีรอคอยความหวัง รอคอยเวลาว่าสักวันเขาอาจจะมีการเดินทางหรืออาจจะมีการมาพูดคุยกับคุณบ้างนะคะ แต่มันทำได้แต่คิดถึงอย่างเดียวจริงๆแหละ รอคอยโอกาส รอคอยเวลา คือคุณไม่ยอมแพ้ คุณไม่ยอมแพ้จริงๆนะ ไม่ยอมแพ้กับกับโชคชะตาเลยอะหวังอย่างเดียวว่าเออจะได้คุยกับเขาได้มาตกลงคุยกันนะคะ บางเรื่องอะที่ว่ามันมีปัญหากันอะ หรือบางคู่บางคนที่มีปัญหากันณตรงนี้มันอาจจะเกี่ยวเนื่องมาจากอีกฝ่ายหนึ่ง หรือเป็นฝ่ายตัวคุณเองก็ได้ที่ว่ามันอาจจะมีเรื่อง ข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะนะมันก็เลยทำให้ยากสำหรับสำหรับความเป็นไปได้ที่ว่า โอกาสมันจะกลับคืนมาเลยเพราะมันจบจริงๆนะคะแล้วคุณก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากคิดถึงพยายามใช้ชีวิตอยู่คนเดียวให้ได้อะค่ะคุณแล้วเราก็ยังมองเห็นว่าชาวดินช่วงนี้คุณพยายาม มองเห็นคุณค่ากับตัวเองละคือคุณคิดว่า ต่อให้รอเขายังไงก็ตามทีเถอะอีกฟากหนึ่งของหัวใจของคุณหรือชีวิตความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยคุณเขาพยายามใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขกับงานของคุณอะ เบี่ยงประเด็นไปค่ะเบี่ยงประเด็นเอ่อความคิดของตัวเองให้มีความสุข กับชีวิตการงานโดยที่ว่าไม่ต้องไปจมปลักนั่นแหละค่ะนะคะแต่อย่างน้อยหรือแม้แต่กระทั่งว่าความรู้สึกห้วงอารมณ์ลึกๆของคุณจริงๆมันก็ยังไม่หลุดพ้นจริงๆอะล่ะ ยังคงปักใจมากๆมาดูนะคะว่า เขาบ้างค่ะ มันมีใครคนใดคนหนึ่งก่อนตัวเขาเองหรือเปล่าคะที่ก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะเป็นแบบว่า ไม่รู้จักพอ นะคะมีคุณอยู่แล้ว หรือมีคนอื่นอยู่แล้วแล้วมาบริหารเสน่ห์กับคุณหรือมามีมอบความรักมอบใจให้กับคุณนะคะนั่นก็คือความไม่รู้จักพอของเขาคนนั้นของชาวดินนะ แล้วช่วงนี้เราก็ยังมองเห็นว่าเขาก็โอเคละ พอไม่รู้จักพอมารักกับคุณอย่างนี้เนี่ย อ่ามันกลายเป็นความรักเกิดขึ้นมาแต่เป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้มันต้องล้มคืนไงคะเขาก็คิดไม่คิดจะสนใจใยดีคนใหม่ด้วย มองไม่เห็นนะคะว่าเขาจะยังสนใจใยดีคนใหม่นะคะ ยังได้แต่รอคอยเวลาว่าสักวันหนึ่งชีวิตเขาจะหมดทุกข์หมดโศกเรื่องราวเรื่องประเด็นของคุณเท่านั้น มันก็เลยดูช่างยากนิดนึงอะ ที่ว่าที่ว่าจะ มีการหวนอะไรกลับมาเนี่ยลมไม่ได้พัดหวนนะคะคิดถึงไหมคิดถึงแค่เพียงแต่ว่าปลดปล่อยเท่านั้นเองรอเวลาวันปลดปล่อยที่ตัวเองจะหายคิดถึง มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันรักกันอะแต่มันไปต่อกันไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ มันก็เลยดูย่ำแย่นิดนึง มันจบกันมาแบบ แล้วเราก็มองเห็นว่าคนคนนั้นของชาวดินในใจลึกๆหรือว่าแม้แต่กระทั่งชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเนี่ย เรามองว่าเขากำลังไปได้ดีนะ เพียงแต่ในใจลึกๆมันมีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องที่ว่าทำให้หัวจิตหัวใจเขาก็ยังดูย่ำแย่นะคะ บางครั้งเราอยาก บางครั้งมองเห็นว่า ตัวเขาเองนี่แหละอาจจะเป็นฝ่ายอยากรับทราบข่าวคราวของคุณนะคะ อยากรู้เรื่องประเด็นของคุณหรือแม้แต่ตัวเขาเองนี่แหละที่อาจจะเป็นฝ่ายแอบสืบแอบส่องเรื่องราวประเด็นของคุณก็เป็นไปได้เนี่ยนะคะมันขึ้นมาแบบนี้เลยมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างประเด็นตรงนี้มันก็ยังคงหยุดนิ่งอยู่แค่นี้หยุดนิ่งแต่เพียงว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากรู้ข่าวคราวซึ่งกันและกันนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็แค่รอคอยความหวังเท่านั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็แค่ ไปแล้วค่ะมูฟละนะคะพยายามมูฟละพยายามแบบ ใช้ชีวิตปกติสุขละเพียงแต่ไม่วายที่จะอยากจะรู้เรื่องราวประเด็นของคุณเท่านั้นเองอยากรู้ว่าคุณอยู่ดีไหมมีความสุขดีไหมกับชีวิตทุกวันนี้ค่ะ มันก็เลยดู ความเป็นจริงตรงนี้ที่เกิดขึ้นมามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะคะมาดูแนวโน้มดีกว่าว่าสิบห้าวันนี้ ของชาวดินเนี่ยค่ะ แล้วแนวโน้มล่ะคะ มันเป็นได้แค่ไหน แนวโน้มของชาวดินก็เป็นได้แค่ผิดหวัง นะคะเป็นได้แค่ อืม อะไรอาวรณ์เป็นได้แต่เจ็บปวดกับการเวลาที่ผ่านมาที่เสียทั้งตัวเสียทั้งใจเสีย เสียทั้งความรู้สึก เนี่ยค่ะที่ว่าไปเจอคนที่เขาจากจากชีวิตคุณไปโดยที่ว่าไม่เหลียวแลเลยเป็นความผิดหวังที่มันยังจมปลักอยู่กับที่เดิมอยู่เลยนะคะ คุณรู้ตัวเองอยู่แล้วค่ะไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ หรือแม้แต่กระทั่งบางสิ่งบางอย่าง คุณไม่สามารถหยุดหยุดนิ่ง หยุดนิ่งที่จะไม่คิดถึงเขาอะค่ะคุณรู้ชะตาตัวเองอยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาคือคนที่คุณใฝ่ฝันเท่านั้นเองแต่มันความใฝ่ฝันตรงนี้มันต้องพังทลายไงคะ พังทลายล้มคืนลงมาแล้วมันไม่สามารถกู่กลับมาได้อะมันมันก็เลยทำได้แต่คิดถึง อะไรอาวรณ์เสียดายนะคะ ทั้งทั้งที่ มองเห็นว่า มันไม่สามารถเป็นจริงได้จริงๆคุณก็ยังคงรอคอยเขาอะ รอคอยแบบ ไม่ใช่ว่ารอคอยแบบใจจดใจจ่อเลยนะไม่ใช่แบบมีความหวังใจจดใจจ่อเลยนะคะ รอคอยคิดถึงแบบไม่มีเขาเรียกว่าอะไร สิ้นหวังคุณก็ยังต้องรอสิ้นหวังคุณก็ยังยังคงจมปักอยู่ตรงนั้นนะคะเพราะว่าคุณรู้หัวใจของคุณอยู่เต็มอกว่าเขาคือคนที่คุณอะปรารถนาปรารถนาที่จะใช้ชีวิตครองคู่ปรารถนาที่จะใช้ชีวิต อืมร่วมกันในอนาคตนะคะแล้วเราก็เห็นว่า เขาคนนั้นของคุณนั่นแหละคนเดียวเท่านั้นที่ว่า เป็นอะไรที่มันพร้อมเพียบพร้อมมากคือคุณเจอคนที่ ที่ไม่สามารถเจอใครมาทดแทนเขาตรงนี้ได้อีกแล้วอะค่ะเนี่ยนะคะไม่สามารถมีใครมาทดแทนเขาได้จริงๆเจอแบบพวก perfect ไปละ perfect ในในสายตาหรือ perfect ในหัวใจของคุณอะนะคะมันก็เลยไม่สามารถหลุดพ้นจากวังวนตรงนี้ออกมาได้แค่นั้นเอง เดี๋ยวมาดูนะคะฝั่งเขาบ้างค่ะ อย่างเช่นชัดเจนที่บอกตอนนี้เขามุ่งมั่นในกะในเขาเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าอนาคตตัวเองแล้วทำเพื่อตัวเองแล้วค่ะนะคะตอนนี้เขาเริ่มก็คิดว่าน่าจะ ไม่ได้จมปักอะไรกับคุณน่ะมีคุณเขาก็อยู่เออไม่มีคุณเราใช้คำว่าเขาก็อยู่ได้แล้วอะนะคะ เนี่ย ไม่เช่นขึ้นมาสองคนเลย ไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้อะค่ะเพียงแต่ในห้วงบางอารมณ์เท่านั้นเองที่ว่าความรักที่ว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้ในระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันทำให้เกิดปมในหัวใจของเขาเพราะว่าเขาอะมอบหัวใจให้คุณไปละหรือว่ารู้สึก แล้วว่า รู้สึกแล้วว่าหัวใจของตัวเองนั้นอะ ปรารถนาปรารถนาคุณนะคะถึงแม้ว่าการเวลามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนิ่นนานขนาดไหนที่ผ่านมาแล้วก็ตามทีเถอะเขาก็ยังคงแค่เก็บความรู้สึกดีๆเก็บความรู้สึกว่ารักคุณมากมายอยู่ในห้วงลึกของหัวใจของเขาเพราะเขารู้ชะตาว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเหนื่อยเกินไปมันยากเย็นแสนเข็ญเกินไปมันไม่สามารถกลับมาดังเดิมได้แล้ว มันก็เลยดูว่าเขาก็พยายามจะ move จริงๆพยายาม move on ไปข้างหน้าเพื่อ เพื่อชีวิตของเขาละ เอาคุณเก็บไว้ในหัวใจลึกๆนะคะ พร้อมพร้อมไปกับชีวิตของเขาก้าวต่อไปข้างหน้าซึ่งมองไม่เห็นการหวนกลับแล้วมองไม่เห็นสายน้ำที่มันจะไหลวนย้อนกลับคืนมาอีกเลย มันเป็นอะไรที่ว่ามันรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นอย่างที่บอกแหละคุณกับเขามันมีปากเสียงกันมาแล้วก็ อาจจะมีเรื่องราว ไม่ลงเอยให้กันและกันเลยนะคะ ไม่ลงเอยจริงๆค่ะ ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังว่าชัดเจนแหละ ว่าเขาก็ ยังคงแค่มีความเสน่หาในหัวใจมีความรักมอบให้ให้กับคุณนะคะแต่ความรักครั้งนี้มันก็แค่เก็บไว้ในใจซ่อนลึกไว้ในหัวใจที่มันไม่สามารถทำอะไรได้ดีมากไปกว่านี้แล้วทำได้ดีแต่เพียงว่าตัวชีวิตเขาแหละต้องก้าวต่อไปข้างวันข้างหน้าเพื่ออนาคตของเขาแต่ส่วนตัวคุณอะ เรามองเห็นว่าคุณยังไม่ได้ก้าวไปไหนเลยอะค่ะยังจมปักอยู่ที่เดิมเลยนะคะยังคงเก็บเขาลึกๆในใจคือคุณ ตั้งมั่นมุ่งมั่นแน่วแน่ว่าต้องเป็นเขาต้องเป็นเขาโดยที่คุณไม่ได้ลืมตามองดูว่า อาจจะมีใครหรือเปล่าที่เข้ามาในชีวิตที่ว่าทำให้ชีวิตคุณสดใส เกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง แต่เราก็ยังมองไม่เห็นจริงแหละต่อให้จะคุณลืมตาณปัจจุบันนี้ เปิดใจนะปัจจุบันนี้เราก็ยังมองไม่เห็นว่าจะมีใครเข้ามาเลยนะคะมาเยียวยารักษาบาดแผลหัวใจของคุณชาวดินนะคะ ดูสิคะว่าแนวโน้มบทสรุปแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะขอบทสรุปหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูคนโสดนะคะ รักษากันไปค่ะนะคะตัวชาวดินคุณบอกว่าคุณก็รักษาบาดแผลคุณไปแหละ พยายามลืมเขาแค่นั้นเอง คุณมีเขาเป็นความสุขอะเรามองเห็นว่าก่อนหน้านี้ชาวดินกับเขาเนี่ยเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแล้วอะ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันความรักความสัมพันธ์ของคุณมันต้องหยุดนิ่งอะมันไม่สามารถไปต่อได้อะนะคะยิ่งรักแล้วเราก็มองเห็นว่าถ้ายิ่งคุณจมปลักตัวเองมากเท่าไหร่ไฟรักอะมันก็จะเผาผลาญคุณ ไปเรื่อยๆนะคะโดยที่ โดยที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นและดีขึ้นมาเลยคุณก็แค่วันๆใช้ชีวิตวันๆภาวนาคุณขอร้องอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย ว่าอยาก ว่าอยากให้ตัวเองมีชีวิตสดใสอยากให้ตัวเองมีความรักที่อบอุ่นนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างกาลเวลามันไม่สามารถเรียกคืนอะไรมาได้เลย มันเป็นอะไรที่ มันมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางเท่านั้นเอง นะคะเป็นความรักที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางจริงค่ะมันไม่มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่สามารถ ไม่สามารถกูกลับมาได้เนี่ย นะคุณก็แค่ รู้ชะตารู้หัวใจตัวเองรู้ตัวเองว่าคุณก็ต้องเยียวยากันไป อยู่ในอยู่ในสภาพแบบระทมทุกข์ไปต่อไปนะคะของชาวดินนะมันก็เลยย่ำแย่นิดหนึ่งสิบห้าวันนี้ สภาพหัวจิตหัวใจของคุณเรายังมองเห็นไม่เห็นความสุขเลยอะค่ะ เดี๋ยวมาดูนะว่าคนโสดบ้างค่ะ คนโสด จบสิ้นกับสภาวะรักสามเศร้าเราสามคนแล้ว นะ แต่ทำไมเรายังมองเห็นว่าคุณพยายามมองมองเป้าหมายหรือมองใครคนนั้นอยู่ หรืออยากรู้ว่าชีวิตเขามีความสุขขนาดไหนอีกอะในเมื่อคุณจบกับความรักสามเศร้าหรือแม้แต่ว่าอืมรักค่ะนะคะเสน่หาเขาจริงๆไม่ใช่รักอย่างเดียวนะเสน่หาเลยล่ะนะคะมันก็เลยทำให้ดูคุณอะ แล้วเมื่อไหร่คุณจะหลุดออกจากวังวนเดิมๆล่ะ เป็นความรักที่สองคนน่ะอยู่ด้วยกันน่ะก่อนหน้านี้อ่ะคนโสด เรามองเห็นว่าคุณอยู่ด้วยกันคุณก็ไม่ลงรอยกันเลยอะค่ะมีปัญหาอะไรทีไรก็หันหลังให้กันนะคะไม่ได้มีหันหน้าเข้ามาคุยพูดคุยกันดีๆเลยมันก็เลยทำให้ ทำให้ชีวิตของคุณน่ะ อืมเขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็ยังจมปักอยู่แต่เรื่องเดิมๆเก่าๆ คุณแค่รอคอยวันเวลาคนคนนั้นของคุณกลับมาเท่านั้นเอง ยังไม่ได้เห็นคุณว่า ชีวิตอยู่ดีมีสุขยังไงเลยนะปัจจุบันนี้มีความสุขในชีวิตไหม เรามองว่าคุณก็ยังมองไม่เห็นความสุขในชีวิตของคุณนะช่วงนี้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเป็นพวกสไตล์แบบ อืมลืมเรื่องราวอดีตไม่ลง แล้วไม่คิดจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วย ไม่คิดจะเริ่มต้นรักใครอีก นะคะ รักปักใจจริงๆรักฝังแน่นมากๆมาดูสิจมปักมากๆ เรายังมองเห็นคนโสดชาวดินคะคุณยังไปแอบสืบแอบส่องหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณไปดูอะไทม์ไลน์ของเขาอะค่ะนะคะไปดูตลอดเวลาเลยด้วยมั้งที่เรามองเห็นว่าเอ่ออยากรู้เหตุการณ์ว่าเขาเป็นยังไงบ้างละอยู่กับใครบ้างละอะไรอย่างนั้นอะประมาณนั้นอะต่อให้คุณไม่รู้คุณก็พยายามจะสืบให้รู้ให้ได้เลยอะค่ะที่ ที่ตรงนี้เขาอยากแสดงขึ้นมา มีเป้าหมายอนาคตไหมเรามองว่าอนาคตเร็วๆนี้ ยังมองไม่เห็นมีใครเลยขอให้มีหน่อยเถอะชาวดินค่ะ เราเชื่อว่าอย่างหนึ่งแหละ เร็วๆนี้คุณอาจจะมีความคิดแล้วล่ะว่าคุณจะ พยายามลืมเขาให้ได้ละพยายามไม่จมปักกับอดีตที่ผ่านมาละนะคะพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะสองขาสองแขนของคุณนี่แหละแล้วหัวใจของคุณน่ะพยายามคุณพยายามทำตัวเองให้มันแข็งแกร่งมากขึ้น อย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าที่ว่าตัวคุณเองจมปักกับอดีตนะคะ พยายามทำตัวเองให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นแต่ทำไมเรายังมองเห็นภายในใจของคุณน่ะมันยังคงเจ็บปวดก็ไม่รู้นะคะแล้วเรายังมองเห็นอีกว่าเป็นฝ่ายชาวดินเองหรือเปล่าอยากที่จะกลับไปง้อเขามากๆเลยอ่ะ เพียงแต่คุณไม่สามารถทำอะไรได้ตรงนี้ไงนะคะมันก็เลยดูยากเย็นแสนเข็ญนิดนึงเลยสำหรับคนโสด อืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจริงๆ คนใหม่ก็เข้ามาตรงนี้ยังมองไม่เห็นคนใหม่ที่เข้ามาตรงนี้เลยหรือมีรักครั้งใหม่เลยนะคะชาวดิน มีไหมนะรักครั้งใหม่ขอหน่อยเถอะไม่มีจริงอุปสรรคในใจของคุณก็คือคุณเจ็บปวดนะคะ ความที่คุณแย้งกับตัวเองว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณเคยเจ็บปวดกับอดีตความรักที่ผ่านมาคุณยังไม่ยอมเปิดใจมอบมอบให้ใครเลยอ่ะไม่ไม่คิดจะสนใจใครด้วยนะคะ หรือแม้แต่ว่าคุณอาจจะตั้งมั่นมุ่งมั่นแน่วแน่ปฏิปฏิภาณไว้กับตัวเองว่าอุ๊ยฉันจะไม่มีแล้วฉันจะไม่เอาใครแล้วอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยดูดูว่าโสดอ่ะของคุณอ่ะมันก็ดูโสดนานเลยทีเดียวเชียว บางคนเป็นม่ายจริงๆ โสดแบบม่ายเลยอะค่ะนะคะ อันนี้ม่ายที่แท้จริงนะไม่ใช่ม่ายเผลอด้วย มีนะคะเรามองว่ามีนะ เรามองว่าอาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้มาพยายามรักษาบาดแผลของคุณมาช่วยเหลือคุณให้คุณหลุดพ้นจากไอ้ไอ้สถานการณ์ที่คุณไปเจอไอ้รักที่ว่ามันไม่ดีๆแย่ๆมาเนี่ยแต่ดูคุณเอาไหมคะคุณไม่ได้เอาอ่ะคุณไม่ได้สนใจอ่ะอาจจะเป็นเข้ามาแบบแยบๆเฉยๆนะคะแบบโยนหินถามทางอะไรประมาณนั้นโดยที่ว่าไม่ได้จริงจังกันมากนักหรอกมันก็แค่ว่าเป็นอาจจะเป็นคนคุยคนคุยเพื่อให้กลบเกลื่อนความรู้สึกในใจที่คุณเศร้าหมองก็เป็นไปได้นะคะเพราะเวลาคุณจะเลือกใครสักคนหนึ่งแล้วอ่ะเรามองเห็นว่าคุณไม่ได้เลือก เลือกคนง่ายดายนักนะคะเลือกเวลาคุณเลือกใครสักคนอ่ะคุณทบทวนคิดแล้วคิดอีกว่ามันจะเป็นจริงไหมคิดแล้วคิดอีกว่ามันจะใช่ไหมอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วดูดูว่าคุณเป็นคนข้างปิดกั้นตัวเองมากๆในเรื่องความรักครั้งใหม่เนี่ยมันก็เลยไม่สามารถได้เลยที่ว่าอะไรดีๆหรือรักใหม่ดีๆเข้ามาเนี่ย อ่ามันจะมาสู่คุณได้นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนคิดเยอะคิดนานเลือกเยอะเลือกยากด้วยนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองทีแล้วก็ น็อกไปเลยอะ่ะ ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่อยากจะรับรู้อะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ยไปเจอจากสถานการณ์ที่ว่ามันไม่โอเคไงไปเจอจากสถานการณ์ที่เป็นรักคน หรือแม้แต่ว่ากระทั่งตัวคุณเองอ่ะมันมีความเป็นครอบครัวลึกๆอยู่แล้วแล้วมันมันเกิดจบขึ้นมาชาวดินเรามองว่าช่วงนี้เลยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาโอเคเรามองว่ามีอยู่แล้วแหละแต่เรา จะบอกว่าอาจจะเป็นแค่เข้ามาคุยนะคะเพราะด้วยความเป็นไปได้อะที่มันเป็นคู่กันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันดูต่อยอดอนาคตเนี่ยมันดูค่อนข้างจะเลือนลางนิดนึงนะคะเพราะเนื่องด้วยจากหัวใจของคุณเองอ่ะคุณก็ยังไม่ยอมเปิดรับใครง่ายๆแน่ๆนะคะหรือแม้แต่กระทั่งคุณก็แค่ดูใจไปก่อนคุยกันไปก่อนเรื่อยๆไปก่อนนะคะยังไม่คิดจริงจังสักทีเดียวของชาวดินนะคลิปนี้ของชาวดินก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ทั้งคนมีปัญหาก็เอาใจช่วยให้คุณหลุดพ้นให้ได้นะคะ เพราะว่าเราดูแล้วว่าคนคนนั้นน่ะเขา move on แล้วจริงๆนะคะ เพียงแต่บางอารมณ์เขานั่นเองแหละที่เขาอาจจะแค่คิดถึงคุณ แต่ให้เขามาฝักใฝ่หรือปักใจรอคอยคุณเหมือนกับที่คุณรอคอยเขาไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีในหัวใจเขาเลยตอนนี้ เอาใจช่วยมากๆนะคะ ชาวดินคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ